สวัสดีค่ะ วันนี้มา test รถบดนะคะ หน้าเหล็กหลังยางจะเป็นยี่ห้อ DYNAPAC นะคะ รุ่น ซี จี หนึ่งหก ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น สามจุดห้า ตันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ขึ้นกองนะคะ เปิดสั่นแล้วก็ขึ้นกองนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องคูโบต้าสี่สูบนะคะคันนี้ เลี้ยวเอวนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แรงขึ้นกองดีเลย เดี๋ยวไปชมใกล้ๆนะคะ สภาพรถนะคะ เดิมๆเลยนะคะคันนี้ เก่าเดิมมาเลย นี่นะคะ สภาพหม้อนงหม้อน้ำนะคะ ตัวเครื่อง ลูกค้าเข้ามาเทสสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ตัวยางด้านหลังนะคะ จะเป็นยางสี่เส้นนะคะ ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ